สำหรับช่องทางเผด็จศึกที่นายสุเทพเทือกสุบรรณพยายามจะรวบอำนาจมาไว้ในมือของตัวเองนั้น ช่องทางที่หนึ่งนะครับก็คือการสร้างสุญญากาศอำนาจทางตัวบุคคล ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ส่วนช่องทางที่สองนะครับก็คือมีแผนสำรองในการประกาศจะเป็นรัฐาธิปัตย์หากสร้างสุญญากาศไม่สำเร็จ แต่ดูแล้วเส้นทางเดินของนายสุเทพนั้นยังไม่มีเค้าลางแห่งความเป็นจริง ติดตามจากคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน คอลัมน์ที่เห็นและเป็นไป เรื่องสองทางสุเทพยังตีบตัน หลังศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรี ซ้ำด้วยปปช.ตัดสินให้มีความผิด ซึ่งส่งผลให้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ผู้สถาปนาตัวเองเป็นร่างทรงมวลมหาประชาชนสุเทพเทือกสุบรรณประกาศวันเผด็จศึก เป็นศึกที่ชัยชนะอยู่ที่สุเทพเทือกสุบรรณมีอำนาจตั้งรัฐบาลและสภาที่จะทำหน้าที่ปฏิรูปการเมือง เป็นปฏิรูปการเมืองที่เป้าหมายอยู่ที่การแก้ไขกติกาการเลือกตั้ง ก่อนที่จะจัดการเลือกตั้งเพื่อปิดทางพรรคการเมืองคู่แข่ง เปิดทางชัยชนะให้พรรคประชาธิปัตย์ เป็นร่างทรงมวลมหาประชาชนที่ปฏิบัติภารกิจเพื่อเปิดทางชนิดโปร่งโล่งให้พรรคประชาธิปัตย์ชนะการเลือกตั้งเข้ามาครองอำนาจรัฐ หนทางแรกที่จะสู่เป้าหมายนั้นได้คือการประสานกับองค์กรอิสระจัดการให้เกิดสุญญากาศอำนาจรัฐ จากนั้นใช้ความร่วมมือขององค์กรที่มีอำนาจทางกฎหมายจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อตั้งสภาแก้กติกาการเลือกตั้ง ก่อนหน้านั้นมีความหวังว่าศาลรัฐธรรมนูญและปปช.จะสร้างสุญญากาศอำนาจขึ้นมาแบบไม่ต้องตีความอะไรกันอีกแต่ปรากฏว่าไม่เป็นไปตามนั้น การเดินในหนทางใช้การตีความกฎหมายของฝ่ายสนับสนุนตัวเองมาเป็นประโยชน์จึงเหลือเพียงแค่ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งยื้อวันเลือกตั้งออกไปด้วยการตั้งข้อสงสัยในเรื่องคุณสมบัติของผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลว่ามีอำนาจทูลเกล้าทูลกระหม่อมพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งหรือไม่เพื่อพยายามสร้างสุญญากาศอำนาจขึ้นมาให้ได้ นั่นเป็นความหวังที่ยังเหลืออยู่ในเส้นทางสร้างสุญญากาศ อย่างไรก็ตามหากเส้นทางนี้ไม่สำเร็จสุเทพเทือกสุบรรณยังมีหนทางที่เคยเตรียมการไว้คือดำเนินการให้ตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์คือใช้พลังมวลชนยึดอำนาจมาเป็นของตัว เป็นหนทางที่สองซึ่งในวันเผด็จศึกที่สุเทพเทือกสุบรรณประกาศได้มีการปูทางเพื่อบรรลุในหนทางนี้ไว้แล้วคือการปฏิวัติโดยประชาชนใช้พลังประชาชนแทนรถถังเข้ายึดศูนย์กลางอำนาจรัฐเรียกให้ข้าราชการมารายงานตัวเข้าจับกุมผู้มีอำนาจเดิมและยึดช่องทางสื่อสารกับประชาชนเลียนแบบที่ผู้นำกองทัพเคยใช้คือยึดทำเนียบรัฐบาลยึดกองบัญชาการของรัฐบาลอย่างสอรสและยึดการออกอากาศของสถานีวิทยุและโทรทัศน์ทำให้ประชาชนเข้าใจว่ายึดอำนาจได้สำเร็จตัวเองครองความเป็นรัฐาธิปัตย์ที่จะบัญชาการการบริหารประเทศออกประกาศล้มล้างรัฐธรรมนูญและกำหนดกติกาการจัดการประเทศขึ้นมาในนามประกาศคณะปฏิวัติหรือคณะปฏิรูปหรือคณะอะไรก็ตามที่แสดงถึงการยึดครองความเป็นรัฐาธิปัตย์ได้สำเร็จ สุเทพเทือกสุบรรณบอกไว้ในการประกาศวันเผด็จศึกว่าจะต้องบรรลุภารกิจนั้นอย่างรวดเร็วภายในสามวันเจ็ดวัน นั่นเป็นความฝันของคนที่ต่อสู้มายาวนานกว่าหกเดือนแต่ถึงวันนี้ดูเหมือนว่ายังไปไม่ถึงไหน ต้องการใช้กำลังครั้งสุดท้ายเพื่อเผด็จศึกทว่าความฝันก็คือความฝันเพราะในความเป็นจริงในเส้นทางสู่เป้าหมายยังมากมายด้วยอุปสรรค ในหนทางที่จะสร้างสุญญากาศทางการเมืองยังถูกตอบโต้อย่างหนักจากฝ่ายต่างๆประชาชนหลายกลุ่มออกมาแสดงพลังพร้อมสู้รวมไปถึงต่างประเทศที่ไม่เพียงแสดงท่าทีไม่ยอมรับอย่างเห็นได้ชัดแต่ยังแสดงให้เห็นว่าอาจจะต้องเผชิญมาตรการต่อต้าน ชัยชนะในเส้นทางนี้ยังยากที่จะเกิดขึ้นเพราะต้องประกอบด้วยปัจจัยอีกหลายอย่าง ที่สำคัญคือจำนวนประชาชนที่จะสนับสนุนต้องมากมายระดับเห็นได้ว่าเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศต้องได้รับการยอมรับจากข้าราชการทุกกลุ่มที่จะเข้ามารายงานตัว และที่สำคัญคือต้องพร้อมเผชิญหน้ากับมวลชนฝ่ายตรงกันข้ามที่จะออกมาต่อต้าน หนทางแห่งชัยชนะของสุเทพเทือกสุบรรณยังอีกยาวไกลวันเผด็จศึกที่ประกาศออกมาหากเอาเป็นเอาตายที่จะทำให้ได้มีแต่จะเร่งสร้างสงครามกลางเมืองและหายนะให้ประเทศขณะที่ไม่แน่ว่าใครจะชนะ